กลัวจะได้ขายผูกแขนมาผูกนะพระเขาไอ้อีโลยกูหา
จะเขาไปเมื่อก่อนมีชาวบ้านนี่บอก
โอ้ยจ้ะ
สบายดี
สวัสดีพี่น้องที่แกงใหม่เด้อยาย
ไปเดียวเลย
เด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่น้องไผ่กับน้องทรายเนาะ
เอาเอาใช่เลย
มากินแกงหน่อไม้พี่น้องมา
อุ้ยชูหายมาทางนี้ได้
อืม
อย่างเตียงเตียงหมัดหัว
หาเสือกผูกไว้ดู
นี่เนี่ยเห็นละ
โอ้ยนมลูกกูก็สิตก
เสือกผูกไว้
บ่
มาแม่
มีอะไร กูหาแล้วนั่นมีจังแต่อัน
อันนี้ก็ร้านสาวเนาะตื่นแล้ว
หาอยู่ทางอืมเอาเอาเลือกเอาเอา
ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นร้านสาวกะขี้ดื้อเด้อพุ่นขี้ดื้อ
กูก็บ่กิน
โอ้ยมันคือมืดแน่นี่หวะ
อืมบ่เห็นโยโยโย
เอออัดไว้ประตู
ไปใช้สาธิตไปใช้เลยบ่ได้สบายดีพี่น้อง
เออเอาไปแล้ว
นี่เด้
อยู่ชื่อแน่
พอเท่าไดมอนด์กันได้อ้วนจะมั่มคือลูกเลย มาทำสบายดีนะแม่ลูก
เอานี้ก็ เนี่ยเนี่ย
สบายดีนะลูก
นี่ไปหาเฮาอยู่
สบายดีลูกสบายดี กินนมเด้อพี่น้องเอ้ยกินนมอยู่ กินนมอยู่
เอานี้บ่เอาบ่
หาเอาเงินมาให้แม่ยังบ่เอา
เอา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 
เนี่ย
เงินมาให้แม่สบู่เยอะร้อยนี่
ผูกแขนจักบาท
อันนี้มันใหญ่ทวดเนาะ อันนี้มันใหญ่โยดน้องมันใหญ่ทวด อันนี้
มาล้างตู้เลยเด้อ
กินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
มาพี่มาพี่มาพี่ เออ มีตั้งทุกดี
เอาไปยังเหรอ
แล้วก็อยากไปเขา
ขาตั้งกล้อง
อืม
อันนี้นั่นหมองอันนั้น
กูจะเอาลายแท้ถ้าอยากจะถูก
แซ่บแซ่บแกงทำไม
แซ่บบ่จอย
อืมเท่า
จ่อยกินอย่างเดียวจ่อย
เอาบ้าใบแดงมาแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินแกงหน่อไม้ซุ่มกันเด้อนี่แหละ
เมื่อนั้นน่ะว่าว่าสิมาผูกแขนน่ะบ่พอบางทีมันบ่มันบ่ผ่า
ไม่ใช่หมอเบ้านะ
ไม่ใช่เลย
นั่นล่ะ
ใช่ป่ะ
เขาซื้อมาใหม่
นี่ไหม
บ่เขาบ่มาเนี่ยเขาบอกบอกคอยซ้ำ
มาบ่เฮ้ยนึง
มาบ่เฮ็ดสิแม่เอ้ยป๊อกมันมาบอกมันหาบ่ได้สั่งเฮา
อ่ะ
มันว่ามันจะมาใหม่อะ
โอ้พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาแล้วคือไวแท้
มาเลย
ไป
พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาแล้วคือไวแท้
อืม
น้ำยัง
เด้ยัง
บ่จุพอทงเพิ่นเพิ่นทำยาสูน
จู
บ่
ไม่ใช่บักอันนะทำบักกะตีนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่อย่ามางุ้มนะ
อยาก
เช้าจานมาอีกบ่
อยากให้อยากให้
นี่นะมันก็เอาก็เนี่ย
ดัก เขามักจ่อย
บอกมันจ้อย
นี่เด็กมัน
บ่แม่นเนาะ
มันใส่งา
มี
ผูก
ด้วยนะ
เออ
นะแม่ไม่ใหญ่อย่าไปผูกตามหลังผู้ใหญ่นะ
อืมยกเอามาเงินฮะ
ใหญ่สิผูกแขนให้หลานเนาะพี่น้องเนาะผูกแขนหลับลานขึ้น
มันมันบอกเห็นมันเลย
หลับลาน
โอ้ยอย่ามันสิจับอันนี้กูนะ
ห้ามเห็นเอืออยู่
มาเล่าขวดก่อน
เห็น
อืมเดี๋ยวอยู่ดอกกินนะแม่
ก็จิมากินอยู่นี่นะ
หนึ่งสองสาม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินแกงหน่อไม้นำกันเนาะ
อ่าให้ยายปแกเด้อเด้อเด้ออีร้อยอีร้อยอีร้อย
สบายดีป่าแล้ว
น่ะ
ว่า
ว่า
มาเด้อมาเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ซุป
เขาบ่มีเงินเห็นมันก็มิดนั่นแหละแหละ
ใส่
เงินมาใส่ให้
เอาเงินใส่ให้ได้ไหม
เอาไม่ไงไม่ไงผูกผูกไม่ไงผูก
มันก็บิดแล้วมันบ่เห็นเงิน
ไม่ไงผูกแค่ไหนพูน
ไอ้ไม่ใหญ่ผู้แค้นให้ผู้ลูกไม่ใหญ่ผู้แค้นให้เออ
มาเด้อนะ
จับเอาหลานก่อนจับเอาหลาน
ให้ว่างานเงินมันจับเบิ่งอ่ะ
เป็นผู้หูผู้ดีเด้ออีนางเอ้ยอย่าหายอย่าห้อง้เด้อกลางค่ำกลาง
อ่ะ โอ
เอ๊ะ
คืนนะลูกเด้อ
แห้งเด้อ
แต่ไม่ใหญ่ผู้แค้น
ก็ชมผู้เฒ่าแล้วผู้เฒ่าที่เอา
อ้าวอ้าว
ผู้
เงินมาแต่ไสเออโอ้ยอยากได้
อยากได้เงินผู้ดับผู้หนาอู้
ลูกมักอันนี้
ผู้จักอยากได้เงิน
มามาเบิ่งแม่ผูกแขนให้
ลูกค้าปลูกครั้งหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
ไปกระบิ๊กมันก็ตื่นแล้วบ่
อืมไปช่องเสื้อแล้ว
ให้ดิ พอร้านชายจะกินนมอยู่
หายกว่านี้หาย ดีกว่าเขาเขามาเด้
เงินแล้วหรือเปล่านะ
อนาง
โอ้
เจ้า
เพิ่นได้เงินอีกบ่
ไม่แม่เอาผูกไว้ให้ร้านน่ะ
ย่างเงินมัน
ห้าบาทที่บาทเรื่องดี
ก็มี
โอ้เพิ่นก็ห่วงบ่
อยู่เละบ่ให้นี้
ห่วงแล้วกันได้
ห่วงแล้วจับเอาเงินอยู่ไหว
พันปีหายเขาบ่ให้เขา
โอ้
จับแน่แต่แต่แต่นี่อายุมัน
มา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  มามา
เอาให้แม่เท่าแลมัน
ยืน
โอ้
น่ะพายผูกแขนน่ะ
แค่หนาแค่ลูกหลาแค่เฮือน
โอ้
น่ะพายผูกแขนให้แม่เท่าแลมันมา
ๆเด้อพี่น้องเอ้ยข่าวนี้ข่าวอันนี้เฮา
แม่เท่าแลมันกระเป๋าใหญ่
โอ้ยยาว
น่ะ
แล้วสิมีเงินถูกมึงนี่บ่
อืมอืม
ห้ามผมมีเงินถูกมันถิ่มมาติ
ในใส่ละใบนี้
โอน
นี่นะมือมันพี่
ได้มาแน่นี่บ่สิพัน
เอาอันนี้ให้แม่เท่าแลอันนี้เอาพอเท่าแลก็แม่เท่าแลคนละสิบพันของยังดี
ง่า
ยังแต่บ่เอาบัตร
แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
เอาไม่เท่า
อ้าวอีนาง
เว้ากันสนั่นอยู่บนตะกุ
มึงอย่าให้พอมึงเด้อ
อืมให้เลยนะ
เด้ออีนางเด้อมึงอย่าให้พอมึงเด้อ
ให้แพ้กับให้
ให้แต่แม่เด้อลูกเด้อเบิ่ง
ให้ใช้เอาไม่เท่าแลนี่เอา
อ้าว
ยาแลอันนี้
อ้าวให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเข่าอีนางเด้อเป็นลูกสาวกกแท่นหลาเป็นลูกหลาแท่นเฮือนเด้อ
พูด พูดหัวอยู่แอะแอะแอะอยู่พุ่นน่ะ
ยังคือประถินลูก
เออเด้อ
มือกับมือน้อยๆเงี้ยวๆมือบักที่แล้วนี่หน้าถิ่นเลยนี่
เออให้อีนาง อยู่ดีมีแฮง อืมอ้าว
เบิดบาทแล้ว
มึงอย่ามึงอย่าให้พอมึงเด้อให้แม่เออมันว่ามันออกจากควบเลย
อ่ะอ่ะนี่นะลูก อ่ะอ่ะไหมลูก
อืมยามีมันได้ผูกแล้วบ่
บอกให้เอ้ยผูกก่อนเอ้ยผูกก่อนแต่ว่า
เฮ้ย อย่าที่เป็นผูกอย่าเมียแห่งผูกสองร้อยผูก
ไปเจอผูก
ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าขามาเด้ออีนางคนมันเพื่อนอยู่ซ่าน
ไปเจอ
เออเออ
เป็นลูกกกเส้นหนาเป็นลูกหลาเส้นเพื่อนแล้ว
อืมอืม
อันนี้
อยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแห้งแหละ
อืม
ใหญ่เอียงเกาะใหญ่เพียงร่วงเจ้าฮักเฉพาะใหญ่เพียงรักเจ้าจะคนเฉพาะ
อืมเจ้าอย่าหมุนเมือง
ในเพียงหนัง
ใหญ่เพียงต่อเจ้าจะคนมา
ต่อเจ้าอย่าบ้องเมืองเท่า
นั่งโอ้ยว่าอยากยืนอยากยืน
ยืนมายืนลูกเอ้ย
ไอ้ใช้ปลาน้อยไม่ได้
บ่เป็น
อยากยืน
ค่ะ
โอ้ย
อันก็เฮ้ย
อ่ะ
มัน
มี
เดี๋ยว
จะให้กุ้ง
อย่างมา
กินแล้วจะกันนักบาท
บ่ ไปบ่
อยากบาท
อยากกินข้าวนะคนอยาก
กินแล้วก่อน
มาให้แม่พายบุแค้นน่ะ
กินข้าว
พูดมันใหญ่บ้านน้อยหนึ่งก่อน
นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละ
โอ้ย
ไม่ใหญ่
เบา
น่ะตัวนี้แหง
เบา
แม่ผูกแค้นเยอะ
แดงตัวนี้จำตัวนี้
แล้วก็เมียป้าป้ามาใช้เลย
เออ
นี่ละ
ใช่ไหมใช่
นี่นี่นี่
ไม่ใหญ่น้อยอันป้าน้อยก็บ่ได้เหตุการณ์เหตุงานป้าก็แบบ
โอ้ยโอ้ย
อย่าไปเอาเงิน
ป่าแห่งคักและป่ากันนะ
มีแต่ไปนั่งนอนกินอยู่
โทษโทษมันเห็นกันอัน
ป่าแห่งบ่มี
เอาให้ลูกมึงอันนี้
นั้นได้
ซื้อรถให้ลูกร้านชายกับพันเอส
บ้า
ซื้ออูกับอันนั้นให้ร้านชายคนนี้ก็หกร้อย
เอามาผูกให้ อ่า
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาเรียวเขาย่างเอ้ยมาอยู่
คือนะแม่ให้บักเท่นะ
เออ
กันอย่าซาเด้ออย่าอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
อ่า
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าเป็นหวัดอย่าเป็นไอได้
อืม
ความเจ็บความไข้
อย่าให้อย่าห้องเด้อกันทำเงิน
เขา
หิ่ง
ถึง
เขา
วิ่ง
นะลูก
ตีเลยให้คุณลุยคุณลุยขึ้นเด้อ
ไปนำ
โอ้มันเห็นเงินมันหูจักอีกโอ
ผมอีนางเด้อ
อ้าวจักได้อีก
้
เขาตีให้คุณลุยคุณลุยขึ้นเด้อน่าน่าน่า
บ่เอาว่าใบแดงนะลูกนะ
ตาถูกแต่เมื่อยังบ่เบิดอยู่
โอ้ยลืม
อ่า
โอเค
เฮากับหูเมื่อ
หักอูเมื่อกินเขาก็บ่หมดเด้
โอ้ยเพิ่นจะเก็บจักเพิ่นจะเก็บอิหยังอัน
เขาเลยก็เฮ้ยเขาก็เรียกบ่เบิด
จะใช้รถมันยังบ่ทิ่มใช้รถนั่นถ้ามันนั่งอยู่รถพุ่น
ไอ้ใส่
โอ้ยไปสิ
โอ้ย
ป๊อก
อยู่
มันเจือกมันเจือกนี่อยู่
มาเอาให้แน่สิกินแกงหน่อไม้นี่
เออ มาเอาคนนี่ลูก
มันมันกินแล้วแหละบ่มัน
มันคือจาน
มันแล้วไปเถอะ
ใช่แล้ว
นะป้าผม
ไปไปแล้วเลย
มาถือจานบอก
เอาเอามาทิ่มใช่ดิ
เด้อพี่น้องเอ้ย ว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อ
เอา เอา
หัวร้านนะ
เอาเอามาทิ่มใส่
มาเด้อ
นี่
มันใช้เอามาเลยแม่
ยังขายพวกแค่นี้
เอา
มึงจะญาเราเลย
อืม
เฮ้ยหา
โอ้
โอ้ยง่ายเอาแล้วอันเด้อนั่งเอ้ย
ยากแล้ว
อืม
มันอยู่เพื่อนอยู่ซ่านเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้
เอาใส่มือให้มันกำเอา
แน่เท่าไรมากำเงิน
อ โหให้กำเอากำเอา
อืม
อย่าดื้ออย่าซนเด้อลูกเด้อทำพูนทำพูนเด้อป้าก็ว่าบ่เป็น
เขาตีเธอได้แหงคลุยคลุยขึ้น
อืม
อ่ะป้ากับลุงเด้อนี่ผูกให้เด้ออยู่นี่มีแห้งเด้อร้านมายามเนาะพี่น้องเนาะ
ผูกแขนให้หลานหลานมายาม อืม
เอามาสิบใส่
รับควันลานอ่ะ
นี่มาใส่นี่
ป้าก็บ่ได้เหตุการณ์เหตุงาน
ให้มันนั่งโลดเออเอา
อือ
แม่เบิดเลย
มันนั่งอยู่บ่
เอา
เบิดอ่ะ
กูยังนั่ง
บ่ทงสินั่งเด้
มาใส่เอาเอาลง
กินยัง
เอานี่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 
บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่
บ่อยู่ซะ
โอ้
มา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 
มาเอาลูกนี่ลูก
โอ้ยตาย
นั่นนะ
มันมาอยู่ค่ะ
เอามากินมากินให้แม่มันอิ่ม
แม่พาได้กินได้
นี่นี่
อ้าว
แม่มาทันเรากินข้าว
ยิ้มเด้อบัดนี้ยิ้มเด้อบัดนี้ยิ้มเด้อบัดนี้นะ
นี่ นี่ มานี่
อยากไปแล้วบ่แม่นสิอยากอยู่
อืม
อืม มึงอิ่มไปเจียง
ของแนวพอมันพาไป
มา
มันเคยไป
พอมันเคยไป
มันเคยไปมันบ่อยากอยู่
ตัวใด
อืม
ง่าย
ได้สนะ
พอนะไปอูเลาะบ้าน
เบิดแล้ว
ว่ามันใหญ่ไว้ระวังระวัง
แม่นบอก
และมึง
เจ้าเอง
บ่
วังวัง
ได้ว่า
เบิดละ
ฮะ
โอ้ย
มาเด้อให้กินข้าวไหม
มาเด้อเสีย
อืม
เสียแจ้งกันมาเด้อ
พอดีมาผูกแขนลานอีกหันผูลูกเขาผูกคุณหาร้อยหกร้อย
อืม
โอ้ตรงนี้เงิน
เขายังเสียวางเขาอ่ะ
อืม
ยอมยอม
อืม
สบายดีพี่น้องเนี่ยไอ้
สบายดีพี่น้อง
อืมเอากินแกงหน่อไม้เด้อ
มานั่งพี่มานั่งพี่ให้เห็นกล้องเนี่ย
อืม
ไม่ใช่อันน่ะจานเอามาใส่ข้าว
รถกูกูกูคน
เออ
เจ้านะ
เอาเลยตาม
ตามแถวข้าวเจ้านะ
จ้ะ เออโอ้ยหมอบ่ไงหนึ่งเขา
ว่าก็อยู่ในนะ
น้องไม้
เจ้านะ
อืมกินกินกิน
เอาจานไหน เงี้ยเอามาเขาจานดูหน่อยเถอะนะไม่เอา
บอก
กูมีเฮือนกูเนาะ
เอาไปหน่อยไปหายเพิ่น
เอามาตักมา
ตักเพิ่น
ไม่ใช่คน
ใส่ ตักเนาะมึง
ตายแล้วบอกคนนั่นน่ะ
เร็วนั่งกินนม
แน่นอน
เอา
บ่เห็นตักให้อันนั้นน่ะ
ตักน้ำ
ตักนะ
อ้าวเอาไม่
เขาข่อยแล้วก็จานเขาตั้งเขา
จ้าง
ตักมา
ยังก็อันยาอันยาบาพี่หนาจะเอา
น่าจะเอาเด้อถึงโทรศัพท์ปึ่งเลือดล้านสายก็บอกว่าน้ำบอกว่าน้ำพี่เมย์ไพ่ดอกว่าซะ
ไป
บักเตว่า
อืม
มันสื่อหายบ่สวดก็ได้
อืม
พอพ่อบ่พอ
แต่ที่อาจารย์ให้นะ
บอกอุ้ยมี
เฮ้ย
ว่า
ยาถิ่มไปแล้วว่าสันดาไปแล้วว่าสัน
ว่าเยอะแยะ มันคือก็ลงมา
โอ้ยผักกันเนี่ย
จักบอลมีแม่ไปดอกอยู่
อืม
เออว่าเนี่ย
เอาบักวาง
ผูกแล้วไม่ให้ลานน่ะ
อืมบอกมีเงินมี
ไม่ใช่
บ่ได้มาจักเตือ
คำก็อยู่ที่ไม่แห้งพูนมันไปได้สักก่อน
ขา
ไม่ใช่ว่ามันนั่นนะ
พูน
บักอันนั้นได้อีอันนั้นได้
โอ้ยเขาไปปลูกอยู่บอนไปผมแห้งแล้วนะ
เออเขาผูกก็ได้อีไพ่ผูก
ว้าว
เออ
กระยา
ไปอยู่ไสอันนั้น
มันจะบอกแต่อ้ายมัน
เอาตอนออกจากไพ่หันเลย
ผูกระบอ
เออ
มันจะบอกแต่อ้าย
ผูกอยู่ไปแรงงาน
บอกแล้วมาบอกคุณนี่พอบอกพ่อ
ของของโบเห็นได้
บอก
บอก
อืม
อ้าว
พ่อเพิ่นบ่สร้างเขาเสียงสิโง่มาอีกอยู่เพราะว่า
อืม อืม
คือบอกก็แล้วว่า
ไปถึงเมื่อเลย
แรงงานหมู่ไปผูกจะมาสู่เอาหมู่ไปผูก
ปลูกหาร้อยปลูกได้ซ้ายปลูกปลูกหลายไปได้
อืม
โอ้ห้าพัน
โก้ย
หาพันกี่
หาพันกีบนะ
อืม
กูละหาพันกีบสองพ่อเมียนะ
ก็ใครอยู่ห้าร้อยแต่ว่าห้าพัน
เอา
เสียงตัวได้ใหญ่ขนาด
หาร้อยเงินไทย
ยัง จับให้ฉันลุงวางเลยเฮ้ย
อืม
เห็นอยู่บอก
ฮะ อืม นอนอยู่เพื่อน
แค่มีเพื่อนอยู่นี่คือ
โอ้ยยังเนาะ
ตั้งหน้าที่แล้วอะ
เอาตักไป
กินอิ่มแล้ววะอู้อันนั้นไม่ไผอู้ได้อย่า
อืมบ่มีผัก
มาเด้อไอ้บิง
ไม่แล้ว
บ่มีพัก
มันไม่พักยังวะ
บิงเอ้ยมากินข้าว
บ่มีมากะกินไหนเอ้ย
มาเด้อ
พี่น้องเอ้ย
มาเด้อผู้เตอปากตับตับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ อืม กดติดตามช่องน้องลาวน้องน้อยแน่
น้อย น้อยบ่ลืมถิ่นพี่น้อง
อืมน้อยบ่ลืมถิ่นน้อยลาว
มาเด้อมาเด้อนี่นาง
น้อยละ
หลานเนี่ยนะหลานเนี่ยนะเอาอูมาอันนั้นบัดนี้เอาอูไว้มา
มากินข้าว เขาก็มาฮอด
พูดแม่เลขมาแล้ว
เอาไว้บ่ อูไว้แล้วแสนหนึ่งเก่งๆแล้ว
รอของทอง
แม่เลขมาแล้วไอ้อ้วนกำลังเน่งใส่อยู่
เออเออบักหลานนอนอูเด้อบัดนอนอูไว้เด้อ
อย่าเลยบ่ว่าน้องเคยเจ้าแหละ
อืม
อืม
มันพันเมื่อคืนมันพันหินขาดแถมมันวะ
เด็กไทยบ่ โอ้
ยังเท่าไหร่
ชื่อก็
งูเฮ้ยงูไหลเพิ่น
อืม
งูเรือบักใหญ่
น่ะ
ตัวบักใหญ่
อันน่ะนางเคก็ว่าพันกับยายเอางูเห่า
อืมอืม
ซื้อเลยแล้วแม่งูเรืองูเห่าแม่
จักนะ
เล็กเอียง สามสองเจ็ดสอง
อืมเท่าเก่าพวกเก่า
สเก้าหกเก้า
เฮ้ยซื้องูงูงูเห่าน้ำเด้อ
บ่บ่มีงูเห่า
โอ้ยอีเมนไม่เท่าเขพัน
บ่
ว่าซื้อก็ซื้อมาสอง
งูเห่างูเห่าเอาเลยเถอะ
ซื้อซื้อมาทองหูงูเลยแหละ
เอารถขันก็ถืองอเงินต้องข่อยนี่ขันถือลองมาปันกัน
โอ้ยสิแม่คนเลย
ซื้อเลขเรื่องพี่น้องเลยนะคะ
จักนะ
อ่านบอกเอาบอกเขา
มาเพิ่นหึ
อยากเขา
แกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้องแกงหน่อไม้ซุ่ม
เดี๋ยวไปเอาเขา
เข้าคิดคือ
ฮะ
เข้าคิดคือ
เบิ่งเด้อ
จักเหมือนอีหยังมันนี่ก็ดอกโอ้ย
อืมว่า
เบิ่งในก็กล้องเขาน่ะ
ว่าของเขาก็อยากพอแล้ว
เอา
เขาก็กินนะฮะเขาบักอะไรก็อยากลุกนะฮะ
อยากลูกแล้วอยากลูกแล้วแม่เอ้ยอุ้มเอาแน่
หญ้าก็สิบ่ลังฮักเออไม่เท่าก็สิบ่ลังฮักซะบ่
บ่
อุ้มได้อยู่แม่ใหญ่ก็อุ้มได้อยู่แต่พอใหญ่นะอุ้มบ่ได้ อุ้มได้น้อยหนึ่งก็อันนั้นแล้วพอใหญ่ยันพาล่ม
เนี่ย กูมากินน้ำก็แล้วกู
กินข้าวทันกินน้ำ
มาเด้อมาเด้อลูก
นะคะ เอาหมอเบาคือบ่มา
มา เนี่ย
วานแล้วลูกคอยว่า
บอกแบ่งให้ได้บ่อีเบา
มาแล้ว
พันมันมาคบนอน
มาให้มัน
ขนมคน
ลูกลูกกินน้ำ
มาหน่อย
มัน
เลย
ไป
ไอ้มันคืนนี่บอก
ยังอยู่ มันอยู่น้ำไม่ใหญ่ทวดเด้ออยู่น้ำไม่ใหญ่ทวดเด้อ
ลูกขาว ขาแผ่นั่น
อืม
มาเห่างูเหลือม
แล้วมึงเอายัง
เขากินข้าวก่อน
โอ้มันเลขไทยบ่เนี่ย
เว้ย
พันว่างูครบนอนฮะ
ปลาขาวเขาน้ำเด้อเขาพันมาเขาสิเบ็ดปลาขาว
เอา
เอาไป
ซื้อโลดสามสองเจ็ดสองสเก้าหกเก้าแล้วก็ปลาขาวหลีกยังไง
ยังลูกอ่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่ง
มันยังดี
ปลาขาวจะบ่
เออ
ไปไทยเหรอ
หูละสิบบาท
เออ
ไทยเหรอ
มันยังดี
เลขไทย
ใช่บะ
บนล่าง
มีนังดี
ลองสื่อเบิ่ง
มีบนมีหลังบ่
มีบนมีล่างไง
อืม
ก็ล่างมันก็งามแล้ว
อืม
บนล่างบ่
โอ้ย
อ่ะ
มือบนล่างมันบ่
ส่งขึ้น
ยังลูก
บอกบวชเด้อ
ร้อยจะลูกบ่ลูกบ่ฮะ
อยากลูกนะฮะ
บวชมึงจะไปบอกไปเรียน
ปลาขาวปลาแกง
มีทุนแหละ
แม่กินน้ำให้กินน้ำแน่
มันไปน้ำกันได้
เอาขึ้นไปไหน
ให้กินน้ำแน่
ปลาข้าวปลาแกงนั่นเลย
กินนมหนึ่งยังพันกินน้ำ
ไม่ใช่น่ะ
เอาปลาคาอย่างเดียวบ่ยังเอาปลาคาอย่างเดียวบ่
ไม่ใช่น่ะ
ปลาคะ
เอาปลาคาอย่างเดียวบ่
มันไก่ได้หรือ
ปลาขาว
ไหน
ขึ้นไปไหน
ปลาแกงนี่
ทุนตัวเองแน่ละ
นั่นน่ะ
ปลาคาอย่างเดียว
เอา
เดี๋ยวสามล้าน
ตามละ
ไปเยอะยังอ่ะ
คนละสิบบาทบนหลัง
เดือนเท่าไหร่
สามล้านผม
อืม
โอ้
เงินใช้
กินอยู่บ่
ไปชนอาเซียบอกลายเติบบ่
มีทุกข์อะไรแล้วมัน
ยังเกือบล้านป้าย
แดงมันไม่ใหญ่
อ๋อ
ยอดมันไม่ใหญ่
ยัง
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 ปวดกี่บ่เฮ้ย
ได้ป่าป่าไป
ปวดกี่บ่เฮ้ยปวดท้องบ่เฮ้ย
ได้เงินไปแล้วเสียสี่หาร้อยมันก็ไปบ่
อืม
ผมมันก็ซื้อหรอกนะ
จะไปใส่
เขาก็ส่วนดอกพวกหานี่นะ
ไปอย่างนี้นะ
เขาได้เงินนะมันเรื่องมันก็จะว่าง มันก็ไปหัวหางดอกวันนี้
เออเออเออ
แขกบินไหม
เออยังลูก
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เขายังกินข้าวเขากินข้าวบ่ได้
เว่าใส่อ้าวซื่อๆบ่ได้เว่าใส่ไผดอก
แม่ใหญ่อู้บ่ได้เลิกเลิก
ไอ้บ่ไม่หน่อยเขาพอแล้ว
ทำหลายนาทีเดี๋ยวบ่ฮั
เดี๋ยวเราบ่เห็น
เห็นนั่นแหละ
แล้วเราสิบห้านาที
โอ้ยพอแล้วเนาะอืม
พอแล้วอืมอืม
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าอยู่ดีมีแห้งบายบาย
ไปแล้วอยู่ดีมีแห้งบ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ
ร้านเถอะนะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ลำด้วยเด้อ
อุ้มแค่ร้านเถอะเด้อ
ถ้ารวยถือหวยเลยอย่าลืมผากไม่พามนั่นเด้อ
ได้ ร้านขมุกก็มักเด้อ
อ่ะแม่เอาให้ยายแม่นะ
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ฮะ
สบายดี
ไอ้บ่เฮ้ย